น้ำยังไหลเหมือนเดิมไหมปัน
ไหลแรงเหมือนเดิมเลยพี่
วันนี้เราใช้กุ้งฝอยนะแล้วก็ปั้นไฮเกรดหุ้มหน่อยเรียกปลา โอ้โห
เฮ้
ลูกคอกวะเนี่ยปัน
ลูกโหลูกคอกช็อตอเมซอน
<laughs> มีประมาณนี้เลยนะครับใครสายปลาทับทิมนะครับ ต้องมาจัดละ ตีใส่คอกเลยครับ
เห็นทับทิมส้มปี๊ดมาเลย ทับทิมไล่เหยื่อด้วยเหรอพี่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่
ชมพูพันทิพย์รีสอร์ทค่ะ
ก็คือเมื่อวานนี้นะครับเรามานะมีปลานิลปลาทับทิมนะมาเล่นช่องน้ำไหลเต็มเลยวันนี้เราก็เลยเตรียมอุปกรณ์
ใช่
ให้เด็กๆมันตกไป
ค่ะ
ส่วนหมิวจะทำอะไร
เดี๋ยวลองตีเหยื่อปลอมดูค่ะ
อ่าถ้าตีปลอมได้ก็โอเคถ้าตีไม่ได้ก็คงจะไปหน้าช่องน้ำไหลไปตกปลานิลปลาทับทิมกัน
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราแยกย้ายกัน ไปปานเข้าใหม่กัน น้ำยังไหลเหมือนเดิมไหมปัน
ไหลแรงเหมือนเดิมเลยพี่
วันนี้เราใช้กุ้งฝอยนะแล้วก็ปั้นไฮเกรดหุ้มหน่อยเรียกปลา
กิน
เฮ้ยเหมือนจะตอดแล้วครับ
ปล่อย
ข้างล่างไม่แน่ใจในกล้องเห็นส้มๆไหมฮะที่ส้มๆนั่นคือปลาทับทิมนะครับ
ไม่อยู่กับพื้นอ่ะ เดี๋ยวปลาหิน
เนี่ยฮะ เนี่ยปลาทับทิมทั้งนั้นเลยครับตรงเนี้ย แต่มันจะกินกุ้งฝอยหรือเปล่า
ตอน
เพราะมันถูกเลี้ยงมาด้วยอาหารเม็ดนะครับ สวย
สวย คนนี้กินดีต้องเอาอาหารเม็ดมาพี่แช่น้ำ ไม่กินเลย
ลองใช้ไฮเกรดหุ้มดูครับ น่าจะใกล้เคียงกับอาหารปลาที่เขากิน ใช้กุ้งแล้วไม่เท่าไหร่
พี่ตั้ม
เฮ้ยเข้าทางครับ
พี่ปนิน
ปลานิลใช้ไฮเกรดหุ้มกินดีกว่ากุ้งเฉยเลย
<laughs>
อ่า มาแล้วครับแต้มแรก ตอนแรกพยายามใช้กุ้งอยู่นานมากนะ
ใช่ครับ
เออเหมือนมันไม่ค่อยหอมหรือยังไงก็ไม่รู้ อ่ะตามต่อ
พี่แบบเมื่อกี้ที่ปลากินหน่อยพี่ตอนแรกผมแบบปั้นปกติมันก็ขมๆนะพี่ไม่กินแล้วผมทำเป็นทรงอาหารเป็นไงพี่ลงกินเลย
อืม อืม ฟุกหรือเปล่า
ไม่ฟูกับพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูไม้นี้ โบ
วันนี้อีกแล้ว
ปลานิลอีกแล้วทำไมทับทิมไม่กิน
ไอ้ตัวนี้เล็ก
เฮ้ย
แล้วตัว
ทำไมมันสีนี้อ่ะ
ตัวมันดำด้วยนะดูดิน้ำน่าจะเป็นคนน้ำลึกกับ ตัวผู้หรือเปล่า
ปลานิลใช่ไหม
ใช่
นึกว่าคางดำ
<laughs>
สวยงาม
ใหญ่หืมปะนี่อีกแล้ว
ปลานิล
เมื่อกี้ทีมก็หลุดไป โอ้โห นี่อีกแล้ว
เออ
แต่ไซส์ด้วย
อันนี้น่าจะเป็นปลานิลธรรมชาติอะนะ
มันดูแบบผอม
สวยงามโอ้โห
โอ้ปะนิน ทับทิมเป็นร้อยได้ปะนินตัวเดียว
อันนี้ก็เป็นโจทย์ของเราแล้วว่า ทำยังไงให้ได้ทับทิม
เกือบแล้ว
เมื่อวานนี้ที่เราเห็นนะปลานิลแบบโลกว่าก็มีนะครับ แต่ที่ตกขึ้นมานี่
<laughs>
ยังแค่ไม่กี่ขีด
เป็นฮะ
มันน่าจะเป็นตัวบอสอะ จ่าฝูงอะไรเงี้ย สวย
อุ้ยปะนินอีกแล้ว
เออ สายรับแขก
อันนี้ทั้งนั้นเลย
แดดเดียวได้หมด ใครชอบตกปลาทับทิมนะครับแนะนำเลยครับช่วงนี้เยอะมากนะฮะแค่แบบมองอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือแบบสีส้มเต็มไปหมดนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาตกกันยังไง ปั่นตกได้แต่ปลานิล
<laughs>
แล้วกินง่ายไหมปั่น
กินง่ายครับ
เออ ตกสนุกเลยครับ
เอาละ เดือดแล้ว
เนี่ยลงไปก็ตอดเลย
เห็นทับทิมส้มปี๊ดมาเลย ทับทิมไล่เหยื่อด้วยเหรอพี่
โรบินสัน ตอนนี้จะโด ชะโด นี่ค่ะแต้มแรกชะโดนะคะกัดแอร์ไลน์สีดำ ชะโดป๊อกเอาไปใส่เกลือทำเค็มได้
ลมที่ไหนล่ะอุ้ย
อู้ใหญ่
ปลาใหญ่เหรอ
ใหญ่
งั้นก็ต้องเซตเบรกหวานหน่อยนึง ไม่งั้นปากฉีกหมด มาแล้ว ได้กี่ตัว ตัวเดียว ได้แต่ปลานิลสี่ห้าตัว อืม เอ็ม มาตกปลานิลไหมล่ะ
เอาไว้ละ
ได้พี่
มา ปลานิลอีกแล้ว ทับทิมตกยังไงใครรู้คอมเมนต์หน่อย
เขากินเต็มเลยตรงเราเป็นร้อย
อืม ปันใส่หวาน นี่ถ้าเสียง กิ๊กเสียงอ่ะมันยังมีนะมันน่าจะวูดเลยกรี๊ด อันนี้กิ๊กเสียงพังไปแล้ว หย่อนตรงไหนก็ตอดครับโอ้โหเนี่ยยกขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โบแล้วโบ
โอ้ยสายเดียวสายเดิม
นู่นครับยังเดินตามหาความจริงอยู่ฮะ เผลอๆนี่ปันตกคนเดียวก็น่าจะจบคลิปแล้ว <laughs> มันมืออยู่คนเดียวเลย
ได้ทีมตัวเดียวก็พอแล้วแหละ
เป็นพี่นวัดแล้วเนี่ยทุ่นมันเอ็นอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องรอให้มันจมหรืออะไร ทุ่นเดินก็คือเหยื่ออยู่ในปากปลาแล้ว
จึ๊บ
เนี่ยโอ้ เดี๋ยว ตัวใหญ่เต็มทำไมแล้วตัวเล็กอะ โอ้ย
อืม
ตัวเล็กตัวเล็กก่อนไป เราเอาไปไม่ได้เดี๋ยวไปมันก็หาว่า เฮ้ยทำไมตัวใหญ่ไม่กินวะบาส
อืมใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
เอาเลย จังหวะนี้
โอ้โหย
ปากอะไรวะเนี่ย
วันนี้ตึงเหรอ
เกี่ยว
อ๋อเกี่ยวมาก็เลยหนัก
แต่ตัวใหญ่หน่อย
คนเดียวเกือบสิบแล้วมั้งเนี่ยปันเนี่ย โอ้โห
เฮ้
ลูกคอกวะเนี่ยปัน
ลูกโหลูกคอกช็อตอเมซอน
<laughs> มีประมาณนี้เลยนะครับ หลายฝูงมากนะฮะใครสายปลาทับทิมนะครับ ต้องมาจัดละ เรายัง เข้าไม่ถึง ยังหาวิธีตกไม่ได้นี่ชะโดหรืออะไรนะน้ำวนนะ ตีใส่คอกเลยครับ
โอ้ยอย่าพูด คุณน่าเอาไงอะ
เจ๊ปลาอะไรอะ
ปลาเล็ก เฮ้ยปลานินไม่ได้นะได้แต่ตัวเล็กแต่ปลาเล็กเฉยเลยโอ้โห โคตรสวย อยากไปปล่อยอ่ะ ตัวเข้าฝ่ามือเลย คุณเห็นปะมันคล้ายๆหมอตะกับเหมือนกันเนาะคล้ายๆว่าคล้ายๆนินอะแต่มันสวยอะ นี่ค่ะปลาแรดก็มีนะ แต่ปลาทับทิมเรายังไม่ได้เลยไม่เป็นฝูงแต่ไม่กิน ต้องไปหาวิธีตกแล้วว่าตกยังไง
อันนี้ก็เป็นปลารวมนะครับวันนี้ใครสนใจนะครับ มาได้เลยครับชมพูพันทิพย์รีสอร์ทตอนนี้ทั้งปลานิลปลาทับทิมเยอะมาก
ค่ะนี่
อ่ะแต่ว่าเรามาตกแค่แป๊บเดียว สองชั่วโมง ยิ่งโอ้โหดูดิ เอฟ ซี เอ้ยดูดูดู
อยากได้อ่ะ
เออ
แค่หมวกก็อยากเอาเชียว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ที่ตกอย่างเดียวแห่ฉมวกห้ามถึงแม้ว่าจะอยากทำก็เถอะ <laughs> โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย